สามพื้นฐานที่เราควรมีถ้าหากว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีตลอดเวลานะคะนั่นก็คือเราจะต้องมีสามสิ่งนี้ก็คือกินนอนออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งนะคะกินนอนออกกำลังกายนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราอ่ะกินด้วยการที่เราเลือกกินจะเอาอะไรเข้าตัวเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นของดีมีประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เราเลือกก่อนก่อนที่จะหยิบเข้าปากเนาะมันเหมือนกับเราเลือกสรรคัดสรรเมล็ดพันธุ์ที่ดีหรือว่าสิ่งที่ดีให้กับชีวิตเราก็จะเจอในสิ่งที่ดีแน่นอนเพราะว่าสิ่งที่เรากินเนี่ยมันจะมาออกที่ร่างกายของเรานะคะสองคือการนอนนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าเรานอนไม่เพียงพอค่ะต่อให้เราเก่งแค่ไหนดียังไงสมองของเราไม่ได้มีการจัดเรียงตัวใหม่นะคะเราเองก็จะไม่สามารถที่จะรังสรรค์หรือว่าสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเองหรือลูกค้าหรือคนที่เรารักที่จะดูแลไปตลอดชีวิตได้นะคะสิ่งที่สามคือการออกกำลังกายค่ะถ้าหากว่าร่างกายนี้ไม่แข็งแรงค่ะเราไม่สามารถที่จะ ไปทำงานไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นั่นหมายความว่า
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน
ตัวเราเองนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังจะต้องเสียเงินเสียทองในการดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นสามพื้นฐานเนี้ยจะช่วยทำให้เราอะค่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดเวลาอย่าง
โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ Your attention please, for your safety while using the escalator.
แน่นอน โดยที่ไม่ ต้องใช้ตังค์เยอะแยะมากมายเลยนั่นก็ คือ
Please hold the handrail.
กินนอนออกกำลังกายเนาะสุดท้ายแล้วความรู้ถ้ารู้แล้วไม่ทำเท่ากับไม่รู้ความรู้ถ้าทำติดๆดับๆช่างน่าเสียดายและความรู้ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอด้วยใจที่มีความสุขเรนก็เชื่อมั่นว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วเจอกันกับครูทรายที่ไลฟ์วิดีโอหน้าไลฟ์เนี่ยไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
Thank you.